ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองนะครับ เขาบอกว่า rank ตอนตีสองเนี่ยจะตึงมาก ผมเลยกด solo rank มาเลยครับ ในความคิดผมเนี่ยตอนตีสองก็น่าจะเป็นพวกพวกที่เด็กเด็กน้อยเขานอนกันแล้วนะ พวกที่คนเก่งๆ พวก พวกคนเก่งๆก็จะมาเล่นกันนะครับ แล้วทุกคนดูดูต่อไปนี้ให้ดีๆนะครับ นี่แค่นี่แค่ rank Diamond นะเนี่ยเนี่ยดูข้างบนนะครับ เวทแล้วครับ มาแล้วครับ เจ้าพ่อมาแล้วมาเวทผมนะครับดู นี่เพิ่ง rank Diamond ยัง ยังไม่น่าจะมีเวทกันนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นในช่วงของ re-rank นะครับ ก็ไม่แปลกที่พวก rank con จะตกมา Diamond นะครับเขาก็ไต่ไต่ขึ้นไปใหม่นะครับ นี่โดนโดนไถยังอ่ะโอ้โห ตี ตีไม่เข้าครับ โดนลาดได้ด้วยครับ first blood ไม่ได้ เพราะว่า แต่วูคองเป็น ตัวละคร late game นะครับ ต้นเกมไปบวกกับเขายังไงยังไงอยู่ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ต้นเกม นี่ครับ แค่โดนเวทผมก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะเล่นแล้วครับ <laughs> เนี่ย buff แดงหาย rank Diamond ไม่จริงนะครับ rank Diamond ที่ เล่นอย่างการ rank con <laughs> ขอโทษครับขอโทษ นะแบตก็จะหมดเอง นี่ครับ มากลางละเคลียร์ creep กลาง อีกอีกใจหนึ่งก็ระวังว่าเอ้ยจะมีซ้ายมากับขวามาหรือเปล่าวะโอ้ไม่กล้าไม่กล้าเคลียร์ลึกขนาดนั้นนะ เดินไปเรื่อยๆนะจะไปเล่นบนเล่นบนเล่นบน เดินอย่างช้าเลย อยู่ที่จะเล่นบนนะอ้าวรอเลี้ยวอ้าวโดนนาคอสสะกิดหัวไปที ไม่คิดว่าจะอยู่ในพุ่ม ดักโคตรเก่งซ้อนโคตรเยอะ บนบนสี่ตัวเอาจริงๆเนี่ยนะตุ่มเออลดลาดไปดิอ่าเสียฟิกด้วยเตี๋ยวเซียน แต่จังหวะนี้ไม่คุ้มรู้คุ้มอะทุบได้ทีนึงมันก็หลบแล้วอะปึ้งครับ แบทแมนซ้อนอย่างดี ตัวอะไรวะ buff ฟ้าผมเกิดแล้วนะ แล้วผมไม่ยอมกลับบ้านนะครับ ฟาร์มต่อ double kill เลยครับ นาคอสไปแล้วครับหนึ่ง kill นิ่มๆ อ่ามาออกของแล้วครับ จะออกเป็นอะไรดีเนาะมาแก้ทางอะไรดีเนาะ buff ฟ้าผมยังอยู่ไหมเพราะว่า buff ฟ้าผมไม่อยู่แล้วนะ โดนนาคอสเวทแล้วตัวนี้มันเร็วด้วยไอตัวเนี้ยนะโคตรเร็ว อืออือ ultimate นะครับ offlane ผมก็ตายไปสองไม่สองก็สามตัวนี่แหละโดนลุมมั้ง แข็งไม่ทันนะครับ มันหนีก่อน อืมจะไปบวกบนด้วยไปแล้วครับ วิ่งไปแล้วโอ้ มังกรยกสวย ผมจะได้ไหมดูนะครับ จะได้ไหม วิ่งไม่ทันใครเลยนะครับ พอมาถึง fight จบแล้วแล้วดูจังหวะมังกรนี้ดีๆนะครับ ตั้งครับ <laughs> damage สุดท้ายรอเลี้ยวได้ สุดยอด เคคลิปเออนาคอสเข้าหลัง support มันก็เล่นดีเกินผมตี support ไม่เข้าแต่เกมนี้ไม่ควรจะหยิบวูคองมานะ เอาจริงแต่ผมก็ดูฮีโร่ไม่เป็นหรอกตัวอะไรแก้ทางดูไม่รู้เรื่อง อาจจะเข้าผมจะเข้านะ อ่าเปิด map ไปละคราวนี้ผมจะเข้านะ น่าจะเข้าแล้ว แต่แต่ไม่รู้เข้าตัวไหน ulti มาแล้วชาร์จครับชาร์จปัง อื้อหือได้หนึ่งตัวสวยอ้าวได้ตัวไหมได้ตัวไหม โดดทุบปังปังไม่ตายนะครับทอนได้เอาไปกินครับ รถผ่านไปอีก ตอนนี้ผมก็เอาคลิปกลับมาพากย์ใหม่ๆนะครับเพราะว่าช่วงตีสองผม พูดไปด้วยแล้วใช้เสียงไม่ได้นะคนในบ้านนอนนะเดี๋ยวโดนตีหัว มานา <laughs> ดูหลอดมานาด้านล่างนะครับหมดนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่าผมไม่ใช้ skill นะหลอดมานาข้างล่างมันหมดอะ ปึง ปึงปึง นี่ครับ ตีนานเออ แบทแมนอยู่บนไม่ไปช่วยเพื่อนนะครับกลับมาฟาร์มต่อครับ เอาไปช่วยมาไปช่วยมา แล้วผมว่าผมน่าตายนะช็อตเนี้ย อ้าวได้ด้วย สกอร์ผมเริ่มนำนะครับแต่ว่าสกอร์นำก็ช่วยอะไรไม่ได้เดี๋ยวคอยดู กลับไปเติมเลือด โอเค offlane ก็ไม่พักเลย <laughs> วิ่งไม่ทันนาคอสได้แค่เคลียร์ creep นะครับมันได้ป้อมแล้ว ถ้ามี ulti นะถ้าทุบโดนมี ulti ไม่ยึดตายละ รูปทรงเกมเหมือนจะดีนะครับ แต่ก็ไม่ดีครับ เคลียร์ creep โคตรเก่งเลยนาคอส อ่ะแหลกแหลก ใจนึงก็อยากเคลียร์ creep ใจนึงก็กลัวว่าแบทแมนมันมี ulti หรือเปล่า ข้างล่างเสียไปสองป้อมนะ <coughs> อ่าดูเนี่ยตีสองนะ <laughs> ตีสองจริงๆนะครับไม่ใช่ตีสองโกหก แน่ๆจังหวะนี้จะเข้านะครับเข้าไม่ถึงใครเลยครับ ออกได้ไหมเฮ้ยออกได้ว่ะ เฮ้ยทุบได้เฉย อืมขอทีได้สองตัว very good เฮ้ยผมนาคอสเก็บงานโอ้ถ้าเมื่อกี้ผมไม่หายตัวผมมีสิทธิ์โดนโดนโดนได้เลยนะเนี่ย สองหนึ่งครับ สองหนึ่งห้า ตอนนี้บอกว่ามา อัดเสียงข้างนอกนะอาจจะมีเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรไปเรื่อยนะครับไม่ต้องสนใจนะครับดูแค่เกมก็พอ อ้าว กลางไม่มีคนกันนะครับกูกันเอง อ้าว จะเอาผมด้วยนะนะมีการมีการเลี้ยวเลี้ยวมาจะตีผมต่อด้วย ก็ตึงเกิน ตึงจนไม่อยากเล่นนะถึงจะสกอร์สองหนึ่งก็ทำอะไรใครไม่ได้นะครับล่วงไม่ได้ เออใช่ แล้วมีเกมหนึ่งผมเล่น support ผมดูพี่ดอยเซอร์มา พี่ดอยเซอร์บอก support ที่ดีต้องไม่เดินกับ carry ตลอด ผมก็ไม่ได้เดินกับ carry ตลอด แต่เดินแต่โดน carry แหละว่าอ๋อลงไปไหนลงไปไหน <laughs> มันก็ปวดหัวเหมือนกันนะ ตอนนี้ carry ฝั่งเราไปไหนวะ อ๋อ อยู่หลัง หายโหโดน stun แต่รอดนะครับ รอดเฉย ไม่รอดนะครับ บอดัมตุ่มเอ็กซ์คิวพันห้าสิบเอ็ด ไปนะครับ กับบอ ต้นเกม เอ้ย ต้นเกมเสียเยอะขนาดนี้ผมก็เล่นไม่ได้นะครับ offlane กี่ตัวแล้วก็ไม่รู้นะ จะโซโล่ด้วย โซโล่ไม่ตายด้วย ไม่มาช่วยเพื่อนเลยนะ สามสี่ เออ ใช่ผมยังไม่เห็น offlane เข้า fight เลยนี่หว่าเมื่อกี้นี้ <laughs> ยังไม่เห็น offlane เข้า fight เลย มีแต่ผมนี่แหละเข้า fight เข้าแบบโง่ๆอ่ะ นะ ช่วงนี้เสียบเสียบที่ชาร์จนะครับ แบตโทรศัพท์จะหมด เสียบที่ชาร์จเห็นอ้ายเห็นข้างบนไหมครับ รูปไฟฟ้าขึ้น เอ้ย รูปสายฟ้าขึ้น มาแล้วมาแล้ว โอเค โอเค เออเดินเดินทดลอง มาแล้วครับ ผมว่าผมต้องไปฝึกตัวให้เยอะกว่านี้ว่ะ ผมเล่นแค่วูคองกับไวโอเลตไม่ได้จริง ไม่งั้นแบกเพื่อนไม่ได้นะครับ โดนอีก เอ้า เฮ้ย รอดไป <laughs> นึกว่าจะตาย ตัวละครวูคองเนี่ยเป็นตัวละครที่ ต้องมีคนต่อเลือดให้นะถ้าไม่มีคนต่อเลือดให้ผมก็เล่นไม่ได้ พอจะเข้ามากี้เลือดเต็มทุกคนเลย เข้าไปก็ตายเปล่านะครับ ไม่เข้าดีกว่ากอดถอยดีกว่า เฮ้ยตายสองว่ะ ไม่ตายสองว่ะเฮ้ย double kill เฉย หายตัวทุบอืมทุบไม่ตาย ต้องทุบทีเลือดไปลด เดี๋ยวมันวนอยู่ในป้อมนะครับ นะ offlane ผมได้เห็นหน้า offlane เมื่อกี้เนี่ย ว่าเขามาเคลียร์กลาง ปัง ปัง ไม่โดนนะครับ จะตายด้วยนะ ตาย <laughs> ซ้อนอย่างไวเลยนะฝั่งนู้น ซ้อนแบบซ้อนไวจริงอะ support ก็เล่นดีเกิน มีเปิดตา แล้ว support เราออกอะไรวะนะออกเปิดตาปะ เออ ตายกว่าจะตาย ตอนนั้นก็เพลียๆนะครับ ไม่ได้อัดเสียงไว้นะตอนนี้แหละครับ เริ่มพิมพ์แล้วครับ <laughs> rank Diamond จริงไหมนี่ ตึงเกินนะครับ ก็เลยสงสัยว่า rank Diamond จริงไหมเล่นโคตรตึง อ่าบัฟฟ้าอ่าเราได้เจอบัฟฟ้าแล้ว โอ้ได้ อะไรนะกรงเล็บ เอ้าโดนลาบัฟฟ้า ตอนนั้นผมฉุนเลยโดนลาบัฟฟ้าล็อกเอาเลยอะตอนนั้นอะ เอ้า <laughs> ท้องเนี่ย โบเคนว่ะ เอ้าอ๋อจะกลับมาเอาของป่าหาของป่าไม่เจอ โอเคเอาของป่าละ ตึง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  แบทแมนขึ้นมาเดี๋ยวจะรู้ว่าผมแหละ มันหายไปวะ ปล่อยว่าว ดูนะครับนี่เข้าไม่ได้มันหายตัว ยานตายเย็นเย็นเย็นตัวชื่อเย็น เฮ้ย ผมเปิดมาไปแยะ จังหวะเข้ามันหาจังหวะเข้ายากมากเลยนะแบบพอจะเข้าก็อยู่กันสามสี่ตัวเข้าไปก็ตาย เนี่ย โอ้โหจะตายแล้วตอนนี้ตายนะครับ นี่มาขนาดนี้ก็ยังจะตาย นี่ไงตาย ไม่ทันได้เกิดครับตายก่อน <laughs> ถอนถอนสู้ชีวิต แล้วจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ ทีมผมจะเริ่มทะเลาะกันนะเริ่ม ตัวเย็น ตัวละครเย็นมันก็เก่งนะแต่ว่าเขาไอ้นี่เยอะไปหน่อย มัวแต่แจก อันนี้เขาไม่ได้ว่าผมนะครับอย่าผมไปเปรียบเทียบเขาไม่ได้ว่าผม ว่าอื่นว่าคนอื่น เฮ้ยจังหวะนี้ผมจะเข้า แต่จังหวะนี้ผมน่าจะ ฆ่าได้อยู่นะ กระโดดทุบปึ้งนาคอสายขวานะครับตีไม่เข้าเข้าพันสี่เองมั้ง มีของกันโคตรเยอะ วูคอง อือ ใครมีไอเขาเรียกว่าอะไรนะสอนนี่เนี่ยผมจะทุบแครี่ไปทุบแทงตลอดเลย ทุบปังปัง ปังปังสองทีขออีกทีหันสวนอืมขอไปที อ่าฮะไดมอนด์จริงไหมถามตัวเองดู เฮ้ยมัน เฮ้ยตอนนั้นผมว่ามัน เขาเหมือนจะ แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถามตัวเองดูเหรอ เขาว่าผมอ่อนหรือเปล่าวะใช่ป่ะเขา เขาว่าผมอ่อนไปเนี่ยใช่เลย <laughs> ผมก็เพิ่งรู้ว่าเขาว่าผมอ่อนไอ้เวน เราบาง เล่นยังกะเล่งคอน เล่น เล่นยังกะคอน เกิดมาแล้วครับสุภาพบุรุษเกิดมาแล้ว แต่ยานเนี่ยโยกบ่อยนะครับยานโคตรแหลมจะโซโล่เลยนะดูเมื่อกี้นี้ แบทแมนคือไปปิดครับ นี่ไง <laughs> ไม่ใช่ผมอ่านเกมออกนะผมดูมาก่อน มาพิมพ์นะครับไปทำไม มันตึงจริง ทุกคนลองไปหากดดูนะตอนตีสองตีสองหน่อยๆก็ได้ กดโซโล่อะหรือกดทีก็ได้มันตึงหมดอะ ช่วงเวลาเก็บดาว ผมน่าจะแพ้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับเกมนี้ ทีมเข้าหลายทางจัด ออฟไก่ ไม่ใช่ อืมมาได้สอง object เลยว่ะแต่เกมนี้ก็เก็บ object ไม่นานเลยนะ จังหวะเก็บไม่มีครับ จะไปทุบโตโร่เฉย บอกตัวเองเหอะ จะเข้าหลังนะครับ พยายามจะเข้าหลัง เข้าไม่ได้ครับ แบทแมนสอน ทุบดิ ไม่ทุบอ่ะ หลบแล้ว <laughs> ตายอย่างสมบูรณ์แบบ นี่ไม่ตายว่ะ รอดเฉย แต่แพ้หมดรูปแล้วครับเกมนี้ยังไงก็หมดรูป เล่นไม่ได้จริง ผมอ่อนด้วยแหละ โคตรอ่อนเลย พอจะทุบมันก็หนี แล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะครับ Thank you for everything and good luck ขอบคุณครับ